สวัสดีค่ะโอ้ยยินดีมากเลยค่ะร่วมด้วยช่วยกันสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
พายสวัสดีค่ะ กำลังทำอะไรกันคะคุณยาย
กำลังจะมาเตรียมแปลงเพาะชำผักหวานป่าค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ของชุมชนเรานะคะ
ที่นี่ที่ไหนคะคุณยายภูเขาทำไมสวยจัง
ที่นี้คือภูผาเพค่ะ
อ๋อ ตรงนี้เราจะเป็นอะไรคะทำแปลงเพาะพันธุ์ผักหวานป่า
เป็นโรง เพาะชำค่ะ
อ๋ออนาคตตรงนี้จะเป็นอะไรคะ
ศูนย์เรียนรู้
อ๋อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการปลูกผักหวานป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้ย
<laughs> โอ้ร่วมด้วยช่วยกันสุดยอดมากเลยค่ะ
กูคือสิ
<laughs> โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> ยายแจวยายแจวค่ะ
จ้า ดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้สุดยอดยายแจวทำอะไรคะยายแจว
มาช่วย จับมาช่วยชี้ช่วยนี้เนี่ยทำเฉยๆค่ะ ตอนนี้กำลังสร้าง
โอ้ ย
ยังไม่สมบูรณ์นะคะ
ตาเสียงสวัสดีค่ะตาเสียงัสุดยอดเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะโอ
สวัสดีคร บ ทำสวนเรียนรู้ป้ลูกผักหวานป่าครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเสร็จนี่ขออนุญาตมาชมได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ โอ้
สุดยอดเลยค่ะตอนนี้นะคะกลุ่มชาวบ้านของเรากำลังร่วมด้วยช่วยกันทำแปลงนะคะแปลงที่จะเพาะต้นกล้าผักหวานป่านะคะ พอเราได้ต้นกล้าผักหวานป่าแล้วเราจะนำไปปลูกที่บริเวณเชิงเขาแล้วก็ทางขึ้นเขาลูกนี้นะคะ
หมดแล้วค่ะ
คือเขาภูผาเพค่ะ
ก็มัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันไม่
เขาภูผาเพจะเป็นเขาสูงที่ตั้งตระหง่าอยู่ตรงหน้าเรานะคะ
ของก็ไม่เห็นของ ทำไงก็ไม่รู้
ปกติจะเกิดไฟป่า ไหม้ป่า ไฟจากฝีมือมนุษย์ที่ขึ้นไปทำลายธรรมชาติป่าเขาภูเขา
บ่ได้เจ้า เอาตีนมาพี่ด้วย
เราก็เลยมีแนวคิดกับชาวบ้านกลุ่มเล็กๆจะนำผักหวานป่าที่กำลังจะเพาะเตรียมไว้ที่เรือนเพาะของเรา ในปีนี้แล้วก็ขึ้นไปปลูกบนเขาภูผาเพ เพื่อให้ชาวบ้านได้ช่วยกันรักษาป่าดูแลป่านะคะซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามของเรา ให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมไม่ขึ้นไปจุดไฟเผาป่า เหมือนปีที่ผ่านๆมาค่ะ เราอยากให้ทุกๆท่านได้เห็นถึงบรรยากาศและความงามของภูเขา ค่ะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของ สัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะต้นน้ำลำธารอาหารป่าต่างๆ ค่ะความอุดมสมบูรณ์ของป่า เราจะทำให้เขาภูผาเพที่เราเห็นตรงนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทรัพยากรธรรมชาติ ที่สวยงาม มีผักหวานมีเห็ด มีไม้ต่างๆให้ชาวบ้านได้เก็บเพื่อนำมาทำอาหารโดยที่เราจะเฝ้าระวังแล้วก็ไม่ไปทำลายผืนป่านะคะให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ค่ะ ฝากติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ในอนาคตตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ และพัฒนาภูผาเพนะคะ ชาวบ้านกำลังร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา ค่ะฝากติดตามรับชมแล้วก็ ติดตามดูผลงานของเรานะคะท่านใดอยากเข้ามาชมบรรยากาศสวยงามเข้ามาเที่ยวที่ภูผาเพ เราได้ชาวบ้านกลุ่มเล็กๆยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ